และนี่คือ สาม ข้อคิดดีๆนะครับที่โค้ชบีได้จากการอ่านหนังสือปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง ข้อคิดประการแรกที่โค้ชบีชอบมากเลยนะครับความดูดีไม่ได้ทำให้เราฉลาด แต่ความฉลาดต่างหากล่ะที่ทำให้เราดูดี อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงอีกอันนึงนะครับหลายคนนะครับพยายามที่จะรักษาภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูดีนะครับเพราะกลัวว่าคนอื่นนั้นเนี่ยจะมามองเราว่าเรานั้นเนี่ยรู้น้อยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็สร้างกลไกมาปกป้องตัวเองว่าทำว่าตัวเองรู้แล้วตัวเองฉลาดแล้วนะครับแต่จริง ๆ แล้วนะครับของแบบนี้มันดูกันออกนะครับคุณแทบจะไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะครับเขาก็รู้แล้วแหละว่าคุณนั้นเนี่ยไม่ได้รู้จริง เพราะฉะนั้นนะครับทางที่ดีกว่านั่นก็คือทำให้ตัวเองฉลาดครับพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับเดี๋ยวคุณจะดูฉลาดเองโดยที่คุณไม่ต้องแกล้งทำเป็นฉลาดเลยครับไม่ต้องสร้างภาพว่าคุณเป็นคนฉลาดเลยครับมันจะออกมาจาก inner ของคุณเองครับประการที่สองอย่าคิดว่าตัวเองเดินช้ากว่าคนอื่นอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นก้าวเล็กๆของคุณทุกๆก้าวย่อมพาคุณไปสู่ความสำเร็จแน่นอนครับถ้าคุณไม่หยุดเดินนะครับแม้คุณจะก้าวช้ากว่าคนอื่นเขาก็ตามนะครับคุณไม่ต้องสนใจครับจังหวะชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันน้อยบางคนใช้เวลาเนิ่นนานกว่าจะประสบความสำเร็จครับบางคนนะครับทำงานมาหลายปีแล้วนะครับเพิ่งจะมาประสบความสำเร็จเอาตอนใกล้เกษียณอายุต่างๆ มากมายแบบนี้ก็มีครับจังหวะเวลาโอกาสชีวิตคนเราไม่เท่ากันอย่าเอาของแบบนี้มาเปรียบเทียบตัวเองและที่สำคัญอย่าด้อยค่าตัวเองเมื่อเปรียบเทียบแล้วตัวเองรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จไม่ทันรุ่นเพื่อนด้วยกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณด้อยค่าตัวเองนั่นเท่ากับว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเองเหมือนปีศาจที่อยู่ในใจคุณเองครับไม่มีใครด้อยค่าคุณได้เท่ากับจิตใจตัวคุณเองครับและข้อคิดประการที่สามนะครับสนใจเรื่องคนอื่นให้น้อยลงและหันมาใส่ใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้มากขึ้นหลายคนนะครับวอกแวกเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือเห็นคนอื่นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็บ่ายเบนความสนใจของตัวเองเป้าหมายของตัวเองไปสนใจสิ่งรอบข้างนะครับทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้ช้าลงนะครับดังนั้นนะครับการโฟกัสที่เป้าหมายของคุณนะครับสนใจสิ่งรอบข้างให้น้อยลงบางครั้งบางทีมันอาจจะช่วยคุณไปถึงผลลัพธ์ที่คุณมุ่งหวังได้เร็วขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับโค้ชบีบอกเลยว่าคุณไม่เสียเวลากับการอ่านมันแน่นอนครับและถ้าเกิดคุณสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับโค้ชบีปักตะกร้าเอาไว้แล้วนะครับคุณสามารถกดสั่งซื้ออ่านได้เลยแล้วคุณจะรู้ว่าปีศาจที่แท้จริงในจิตใจคุณคือตัวคุณเองนั่นแหละครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์